ขอบคุณครับ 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 ยายแลมนอนสงสารกินข้าวปลาคงสมใจ นั่งเล่าข่าวตอนย้อนไปอายุแค่ได้ไว้จากพอดี ขอบคุณตรงมาแต่งคงเยี่ยมได้ เรียวได้มาไม่รู้ของจริง ลูกหลานมันมาอยากดีแยกโลกที่ออกมาที่แห่งไร ชีวิตเสียแล้วนะ ต้องมาเสียงเพลงน้อมนำ ความเก่าความหลังยังจำยังสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี เพลงก็ออกมายืนระเลงอะไรรับคำเพลงด้วยในจังหวะที่ดี เสียงได้ใส่เอวก็มีใส่ความจริงจะขึ้นละกี่กะตา โอ้ ละนาย คนสวยส่งเสียงหน่อยเร็ว บางทียายแหลมแก่ลาผมยาวสีขาวขาวจางหมดเรี่ยวแรงเฝ้าเรามีลูกคอยนั่งคอย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะจ๊ะ สุดปลื้มนะคะ เห็นลูกชายนะคะ ขึ้นเวทีนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทียิ่งใหญ่อลังการไปที่ไหนลูกชายก็ปังทุกที่นะคะ โอ้ยขวัญใจแม่แม่ FC แฟนคลับ เห็นแล้วปลื้มชื่นใจนะคะ ดูไปยิ้มไปค่ะแม่แม่ ดังใหญ่แล้วลูกของเรานะคะ ยิ้มตามนะคะ น่ารักมากๆเลยแต่งตัวหล่อ หล่อค่ะ หล่อที่สุดเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว เจ้าหนูเต้าแว่นของแม่แม่ น่ารักที่สุดในสามโลกเลยจ้า <laughs> ทั้งหล่อทั้งเก่งนะคะแม่แม่เอ้ยนะคะ พวงมาลัยล้นหลามล้นคอ ขอบคุณแม่เดือนมากเลยที่ช่วยดูแลลูกนะคะ ขอบคุณเจ้าของคลิป ขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญรวยๆปังๆ ขอลูกชายมีแต่ความเจริญเช่นกันแม่แม่ FC ลงใต้ปีกทุกท่านด้วยนะคะ ยายแล่มนะคะ
ขอบคุณนะ กับเยแลมนะฮะผ่านไปครับ ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ มากขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณครับ ครับ ยายแลมที่นอนสาวๆกินข้าวปลาคงสมใจ ฉันเล่าข่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จากพอดี คุณตรงมาแต่งคงเยี่ยมกาย เรียวรายมาไม่ดูของอีก ลูกหลานมันมายามราตรีแยกโลกที่ออกมาที่แห่งรัก ชีวิตยายแหลมนั้นนา ฟังเสียงเพลงน้อมนำ ฟังเล่าความหลังยังจำยังสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี เพลงก็ออกมายืนระเรงอะไรรับคำเพลงด้วยในจังหวะดีๆเสียงยายสายเอวก็มี